แล้วก็การที่ได้มาอยู่ 5 คนสุดท้ายแล้วยังได้ตำแหน่ง The Winner ด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เกินที่ไอคิดไว้
ปวดหัว ไม่สบายครับ มึนหัว จะอ้วก
อย่าคิดว่า The Winner จะได้คนเดียวไหม
ใช่คงไม่ได้อยู่แล้วแบบนั้น
พี่ครับผมก็ได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
เป็น V2 ป่ะคะ
ใช่ครับ V2 ครับ
ได้เหมือนกันค่ะถ้าเป็น V2
แม่เดี๋ยวคือโทรศัพท์ ผิดด้านค่ะ
กี่ทีที่ฉัน เธอ เพื่อขอความมั่นใจสักครั้ง
Check it, check it, check it ไม่ทำให้ฉันมีพวกเรา Don't let me down.
สวัสดีค่ะ ไอซ์ PORNPATSORN ชัยอนันต์นิธิ True AF9 ค่ะ ที่ประทับใจที่สุดก็คือการที่ ได้เข้ามาอยู่เป็น 12 คนสุดท้าย แล้วก็ได้อยู่ถึง 5 คนสุดท้ายค่ะ เพราะว่าไม่ได้คิดว่าจะอยากได้ที่เท่าไหร่ แต่ว่าเหมือนอยากอยู่เอาความรู้ให้ได้นานที่สุด แล้วก็มันเหมือนมีอะไรให้ทำตลอดเวลาที่ถ้าอยู่ข้างนอกเราคงไม่มีโอกาสได้ทำอย่างนี้
สะโพกชัดๆบิดขี้เกียจ 1 2 3 4 5 6
มีกลิ่นเหม็นอะไรเน่าๆนะคะคุณหญิงแม่ได้กลิ่นไหมคะ
ได้กลิ่นสิคะคุณลูกค่ะคุณแม่คาดว่ามันอาจจะเป็นกลิ่นนม หมาหัวเน่า
แล้วก็การที่ ได้มาอยู่ 5 คนสุดท้ายแล้วยังได้ตำแหน่ง The Winner ด้วยเนี่ยมันก็เป็นอะไรที่เกินที่ไอคิดไว้ แล้วก็ไอก็รู้สึกดีใจแล้วก็ประทับใจมากๆค่ะ
Don't wanna close my eyes, don't wanna fall asleep, 'cause I miss you, babe, and I don't wanna miss a thing.
ค่ะช่วงวินาทีประกาศผลใช่ไหมคะไอก็รู้สึกเสี้ยวหนึ่งในใจก็คิดว่าไม่อยากให้เป็นตัวเองสักเท่าไหร่ ไม่อยากให้ตัวเองได้ที่หนึ่งอะไรเงี้ยค่ะแบบรู้สึกเหมือนเราจะทำได้อย่างที่คนเขาคาดหวังไว้ไหมว่าคนที่เป็นแชมป์เนี่ยมันจะต้องเป็นอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วจะทำได้ไหม จะ มีใครชอบเราไหมจะอะไรยังไง เพราะว่าเราก็ไม่เคยออกไปข้างนอกเลย ก็ไม่รู้ว่าข้างนอกเขารู้สึกหรือว่าคิดยังไงกับไอซ์
V8 ครับ
พอประกาศว่าเป็นตัวเองเนี่ยแวบแรกเลยคือมันดีใจไปก่อนเลยค่ะแล้วก็อีกประมาณ3วิถัดมาก็กลับมาคิดเรื่องเดิมว่า เฮ้ยจะดีเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่มันก็ไม่ทันแล้วแต่ว่ารู้สึกดีใจค่ะแล้วก็ขอบคุณคนที่โหวตให้มากๆเลย สำหรับเพลงที่ชอบที่สุดใน 12 วีคนะคะก็ถ้ารวมบ้านเล็กด้วยเนี่ย เพลงที่ชอบอันดับหนึ่งเลยคือ Rude Boy
Come on, rude boy, boy, can you get it up? Come here, rude boy, boy, is you big enough? Take it, baby, take it.
เพราะว่ามันเป็นเหมือนอะไรที่ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนเพลงนี้ก็ยังติดตาตรึงใจทุกๆคนอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนๆในบ้านคุณครูหรือว่าข้างนอกทุกวันนี้ก็ยังมีแฟนคลับเอาคลิปเพลงนั้นแบบมาลง Twitter แล้วก็บอกว่าชอบเพลงนี้มากคือมันเหมือนแบบเป็น character ที่ชัดเจนแล้วก็ทำให้คนจดจำภาพไอได้ค่ะกับเพลงนี้ Rude Boy ค่ะถ้าเกิดว่าไม่ประทับใจตัวเองที่สุดเลยก็คงจะเป็น week Mister Taxi ค่ะตลอดเวลาที่ซ้อมในบ้านเนี่ยไอไม่มีข้อผิดพลาดเลยจำเนื้อเพลงได้ตั้งแต่วันแรกแล้วคุณครูก็ชมตลอดบอกว่าเพลงนี้คือใช่ไอซ์เลยนะมันเป็นตัวตนไอทำได้ดีกว่าทุกๆ week
พอเราออกกำลังกายปุ๊บแค่เรา หน้าออกเองเลยฮะหน้าออกเองครับตาเตอออกเองมันจะใช้แรงน้อยมากเห็นไหมแต่มันออกมาแบบเอ้ย เนี่ยแหละใช่เลยอย่างเงี้ย
แต่พอขึ้นไปบนเวทีแล้วเนี่ย มันก็ drop กว่าที่คิดแต่ก็ไม่ได้ถึงกับว่าเลวร้ายอะไรนะคะก็คือดีขึ้นกว่า week ก่อนๆแต่ว่ามันไม่ดีเท่าที่ตัวเองคิดไว้พอได้รับคอมเมนต์ซึ่งแบบว่ามันก็ยังมีคำติในเรื่องเดิมๆอยู่อะไรเงี้ยพอเสร็จปุ๊บไอก็แบบเกิดอาการนอยแล้วก็ร้องไห้เพราะว่าแบบเหมือนตั้งความหวังกับเพลงนี้ไว้มากแล้วพอมันไม่ได้มันก็เลยเสียใจนิดหน่อยค่ะ ถ้ามีซิงเกิลแรกเป็นของตัวเองไออยากได้เพลงที่ มีจังหวะมี beat ที่เต้นได้แต่เป็นเต้นแบบ ไม่ใช่เต้นแข็งแรงมากค่ะแต่เป็นเต้นแบบเต้นลายเซ็กซี่สวยๆเหมือนแบบ เพลงอารมณ์ประมาณ Pussycat Doll อะไรอย่างนั้นค่ะที่เขาจะเต้นแบบ sharp ลายสวยๆแล้วก็ เซ็กซี่เซ็กซี่อะไรประมาณเนี้ยค่ะเนื้อหาไม่จำกัดแต่ว่าถ้ามันเป็นเพลงแนว เต้นแล้วนะมันไม่น่าจะเศร้าอะค่ะแต่ว่าก็ไม่อยากให้มันแบบกุ๊กกิ๊กมากให้มันเป็นความรักแบบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่นิดนึง ก็สำหรับ คอนเสิร์ตนะคะ True AF 9 เกินคาดวันที่ 27 ตุลาคมนี้ ก็ไอได้รู้มาแล้วว่าไอจะได้ทำอะไรบ้างในคอนเสิร์ตนี้นะคะ แล้วก็ทุกๆคนจะไม่ได้รู้แน่นอน เพราะว่ามันเป็นอะไรที่เกินคาด ดูกันเยอะๆนะ
ปวดหัว ไม่สบายครับ มึนหัว จะอ้วก
อย่าคิดว่า The Winner จะได้คนเดียวไหม
ใช่คงไม่ได้อยู่แล้วแบบนั้น
พี่ครับผมก็ได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
เป็น V2 ป่ะคะ
ใช่ครับ V2 ครับ
ได้เหมือนกันค่ะถ้าเป็น V2
แม่ เดี๋ยวคือโทรศัพท์ ผิดด้านค่ะ
ครับวันนี้นะครับพวกเราก็ มาขอบคุณสปอนเซอร์ ที่กรุงศรีนะฮะ ก็เป็นสปอนเซอร์รายใหญ่ของเราทีเดียวนะฮะก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าเราจะมีกิจกรรมอะไรต่อไปนะฮะในนี้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ค่ะ ตอนนี้นะคะพวกเราอยู่ที่ธนาคารกรุงศรีอยุธยาค่ะ แล้วก็มาขอบคุณสปอนเซอร์กัน ตอนนี้ในระหว่างที่ทุกคนกำลังสนุกสนานร่าเริงนะคะ ก็มีน้องโซ่ของเราค่ะกำลังนอนป่วยซึมมาก เพราะว่าเขาเกิดอาการแบบว่าขึ้นรถแล้วเวียนหัวมีการหน้ามืดคล้ายจะอาเจียนนะคะ สัมภาษณ์เขากันดีกว่า โซ่คะ
ปวดหัว ไม่สบายครับ มึนหัว จะอ้วก
เราปล่อยให้โซ่นอนต่อดีกว่านะคะ แล้วมาเมาคนอื่น ป้าค่ะ วันนี้ป้าสวยมาก ป้าเอาชุดใครมาใส่คะวันนี้ เมื่อกี้ได้ข่าวว่ายืมเขามา เมื่อกี้เพิ่งพูดอยู่ว่าเขาใส่ไม่ได้มั้งก็เลยให้ป้ามาอะไรอย่างเงี้ย ไปหาพี่เคดีกว่า บอกว่าเสื้อพี่เคกับเสื้อพี่ก้องคล้ายกันเลย
ไม่คล้าย
คล้ายกันก็ลายสก๊อตเหมือนกัน
ของพี่บอดี้โกร
ของพี่ก้องอะไรคะ
ของพี่ไม่ใช่บอดี้โก แต่พี่ก็มั่นใจว่าเสื้อสวยแล้วก็ของบอดี้โกพี่ใส่มาทุกงานครับ แต่ว่าวันนี้ไม่ทันจริงๆ เพราะว่า ผมซักเสื้อไม่ทัน
แล้วก็สัมภาษณ์กันพอหอมปากหอมคอนะคะ เดี๋ยวก็มาดูกันว่าเดี๋ยวเราจะทำอะไรกันต่อไป
ตอนนี้นะครับเราอยู่ที่ตึกกรุงศรีแล้วก็ บรรยากาศของเราเรากำลังนั่งรอเพื่อที่จะเซ็นเอกสารนะครับ The Winner ของเรา น้องไอซ์ ได้รับนะครับผมเซ็นเพื่อรับรางวัลของกรุงศรีซึ่งมันก็คือเงินนะครับ ถามว่าทุกคนที่เนี่ยได้ไหม ทุกคนมีสิทธิ์ได้เท่าเทียมกัน ไม่ใช่ The Winner ใช่ไหมป้า
Yeah, yes, yes, yeah.
ขอบคุณมาก แล้วซึ่งผมเอง ก็น่าจะได้เยอะกว่า The Winner
ถ้าเป็นเรื่องหน้าตาก็คงต้องมีโอปอลพ่วงเข้าไปด้วยอะค่ะ
ใช่ไหมป้า
ใช่
อย่าคิดว่า The Winner จะได้คนเดียวไหม
ใช่คงไม่ได้อยู่แล้วแบบนั้น มันไม่แฟร์สำหรับคนหน้าตาดีอย่างพวกเรา
ใช่มันไม่ได้หรอก ซึ่งเราเนี่ยแหละที่จะได้
ใช่
และเดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมจะได้รางวัลเยอะขนาดไหน
ใช่เพราะกรุงศรีเรื่องเงินเรื่องง่าย
โอเค เรื่องเงินเรื่องง่ายเพราะกรุงศรีเรื่องโอเคพอแล้วนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่
คือไปขอเขาไง
ผมจะได้เสร็จแล้ว ทุกคนคอยดูนะครับ ผมจะได้เยอะมาก
เขาบอกว่าเขาข้าม V2 ไปแล้วค่ะ เพราะว่าระหว่างที่ V2 กำลังเมาส์แบบเพอเจอร์ว่าแบบ อะไรได้รางวัลได้รางวัลอะไร คือแบบเขาเรียก V2 หลายทีมากแต่ V2 ไม่ตอบเขาเลยบอกว่ารางวัลนี้เขาตัดสิทธิ์ เขาไม่ให้แล้ว ตอนนี้เขาอยู่ประมาณ V4 แล้วอะ จริง ๆ
พี่ครับผมก็ได้รับรางวัลใช่ไหมครับ
เป็น V2 ป่ะคะ
ใช่ครับ V2 ครับ
ได้เหมือนกันค่ะถ้าเป็น V2
เห็นไหมเขาบอกว่าได้แล้วเป็น V2 อ่ะ
เมื่อกี้นะครับก็มีการนัดแนะกันขอบคุณสปอนเซอร์ของเรานะฮะพี่ไอซ์เป็นคนพูดภาษาไทยครับ ส่วนภาษาอังกฤษเป็นใครไม่ได้ครับนอกจากพี่บอมเบย์ แล้วก็เมื่อกี้พี่บอมเบย์ได้สาธิตออกมาแล้วสำเนียงฝรั่งจ๋าเลยจ้า <laughs> พวกเราตกใจเลยครับ โอ้โห
คือตะเกียแค่แบบ คือไบร์ทไม่ต้องตกใจขนาดนั้น
อะไรนะ
เออ คือตะเกียซ้อมๆ ถ้าของจริงอ่ะ ของจริงอ่ะคือแบบ คือยังไม่อยากให้ทุกคนตะลึงกัน
แหมพี่เขามากพี่เขาเยอะ
So we would like to thank Krungsri for supporting us throughout the season, Pandemic Fantasia season 9 and bringing
ตอนนี้ก็กำลังมาเปลี่ยนรหัสบัตร ATM เพราะว่าเราป้องกันที่จะ
แล้วก็มารับแต้มกรุงศรี Yellow Point
นี่มันคืออะไร
คือแต้มที่จะอยู่ในบัตรของเราใช้ทำอะไรได้หลายหลากอย่างมากจริง ๆ เดี๋ยวก็จะถึงคิวเราแล้วใช่ไหมคะพี่เค เราต้องนำบัตร อันสวยงามแงะนี้
หน้าตาแบบนี้ไปเปลี่ยนรหัส
มีคนแซงคิวเราไปเยอะแล้วค่ะ เราต้องไปแล้วค่ะ
ไปแล้วลาก่อนนะครับบ๊ายบาย
ตอนนี้ผมก็ได้รับรางวัลจากกรุงศรีเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมรู้สึกปลาบปลื้มใจมาก <laughs> จริงๆ ผมบอกแล้วใช่ไหมครับว่าไม่ใช่แค่ The Winner ทุกคนได้แล้วผมก็ได้ นี่คือหลักฐานครับ เห็นไหมไอซ์ พี่บอกแล้วไม่ใช่แค่ The Winner ที่ได้ พี่ก็ได้
ใช่ แต่ The Winner สวยกว่า
แต่ผมน่ารักกว่า โอเคเอาไว้เป็นว่าวันนี้ขอบคุณมากๆเลยกันนะครับ ขอบคุณธนาคารกรุงศรีด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็มีความสุขมาก
ถูกต้องค่ะ
ยังไงก็เป็นกำลังใจพวกเราตลอดไปเลยครับ แล้วก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วย
มีอะไรได้พวกเรารับใช้ได้เสมอนะคะ
เราแสดงได้ร้องเพลงได้และเป็นพิธีกรได้และเป็นพรีเซนเตอร์ได้ด้วย
<laughs>
<laughs> โอเค ขอบคุณมากๆครับ
สวัสดีค่ะตอนนี้เราก็อยู่ที่
สวัสดีค่ะตอนนี้พวกเราอยู่ที่
Upbeat Studio ก็มาเช็คคีย์กันนะคะ
สตูดิโอ
หลังจากที่ไปขอบคุณสปอนเซอร์ที่กรุงศรีมา
ถูกต้องค่ะ
ให้ดูบรรยากาศนิดนึง ดู อันนี้เขาบอกว่าเขาเหมือนจะเป็นไฮไลท์ แต่ที่จริงไม่ใช่
ใช่
<laughs> โอ๊ย โอ๊ย
ทำงาน
โอเค
ในฝั่งนี้เราก็มีคนทำงานอยู่อีกหนึ่งคนนะคะ <laughs> กำลังทำงานหนักทีเดียว ก็เลยต้องพักสายตาและทางด้านนี้นะคะ
และทางด้านนี้
เราก็มีคนทำงานหนักอยู่อีกสองคนค่ะ
แม่
เดี๋ยวคือโทรศัพท์
ผิดด้าน
<laughs> ผิดด้านค่ะ ด้านนี้ แต่นางฟังด้านนี้ รู้เลยว่ามันเป็นข้อแก้ตัว เอาช่วยกันทำงานแล้ว
ไปเช็คคีย์
เบย
ตรงไหนต้องให้เขามาทำความสะอาดห้องหน่อยมดมันขึ้น
<laughs> อย่างนี้พวกเราต้องขอตัวไปทำงานหนักบ้างแล้วล่ะ เพราะพวกเราอิจฉามาก
ปวดหัว ไม่สบาย ไม่สบาย ไม่สบายครับ
พวกเราทำภารกิจของเราเสร็จสิ้นแล้วในวันนี้ ก็คือการเช็คคีย์
ใช่แล้วค่ะ
ตอนนี้ก็หลายเพลาแล้วเราก็ควรจะกลับบ้านนอนกัน เพื่อพักผ่อน
เราเช็คคีย์อย่างเมามันมากครับ
ถูกต้องมันน่าสนใจมากดังนั้น
พวกคุณไม่ควรพลาดนะคะ
คุณไม่ควรพลาดนะครับ
ไม่ควรมานะฮะ
ไม่ควรพลาดอะไรคะ
ที่จะไปชมคอนเสิร์ตของพวกเรา
ชื่อคอนเสิร์ตว่า
9
AF 9เกินคาดถูกต้อง
เฮ้ยวันไหนอ่ะ
วันไหนอ่ะ 27 ตุลาคมนี้
ที่ไหนวะ
Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ พบกับพวกเราได้ในรายการ True Moment เวลา 2 ทุ่มครึ่ง
ถึง 3 ทุ่ม
วัน
ศุกร์เสาร์อาทิตย์
ช่องอะไรอ่ะ
61
โอ้ย แล้วมาพบกันนะครับ
บ๊ายบาย บาย
ที่ฉันทำเพื่อขอความมั่นใจสักครั้ง
Check it, check it, check it ไม่ทำให้ฉันมีพวกเรา Don't let me down.
สิ่งที่เกินคาดเนี่ยคืออาจจะมาว่าอาจจะอยากอย่างสมมติผมเนี่ยอาจจะได้ร้องเพลงคิดว่าคนอาจจะคิดว่าได้ร้องเพลงแบบ R&B ได้โชว์พลังเสียงอะไรอย่างนี้ก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกแนวนึง
สำหรับผมนะครับ อาจจะมีโอกาสได้เห็นเล่นละครบนเวทีก็ได้
ความหมายของคำว่าก้าวเกินคาดนะคะ ก็คือเป็นสิ่งที่ เดาไว้แล้วมันเฮ้ยไม่ใช่อ่ะ มันเป็นอะไรที่คุณคาดเดาไม่ได้ค่ะ คุณคิดว่ามันเป็นแบบนี้ แต่มันไม่ใช่อาจจะ กลับกันไปหมดทุกอย่างเลยก็ได้ ใช่ไหมป้า
ใช่ค่ะคำว่าก้าวเกินคาดอย่างที่บอกว่ามันเป็นอะไรที่แบบเวอร์มากโอปออาจจะแปลงร่างออกมาในชุดน้องแมวเคตี้
ติดตามกันต่อไปนะครับ มันแน่นอนคอนเสิร์ต
ก้าวเกินคาดครับ
สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะในรายการ True Moment ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาสัมภาษณ์แขกพิเศษที่พิเศษมากๆจริงของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนก็คงอยากจะรู้กันว่าเป็นใครนะคะ เขาเป็นชายหนุ่มรูปงามที่มีอายุน้อยกว่าไอซ์แล้วก็ แบบ น่ารักมากจริงๆค่ะ เป็นคนที่ดูเกาหลีมาก เป็นคนที่แบบว่า ในตาชวนฝันสุดๆ ถ้าอยากรู้แล้วว่าเป็นใครนะคะ เชิญมาพบกับเขาคนนี้เลยดีกว่าค่ะ คุณลูกเคค่ะ
จะบอกว่าเกาหลีตรงไหน เกาช่วงไหนเนี่ยหน้าอย่างเงี้ยจะเป็นเกาหลีช่วงไหน
ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาสัมภาษณ์หนุ่มเกาหลี ก่อน
เกาเหลาดีกว่า
เกาเหลา
ไทยแท้ดั้งเดิม
ค่ะก็วันนี้เราจะมาสัมภาษณ์เกี่ยวกับซิงเกิลแรก ของพี่เคกันว่า พี่เค เป็นเพลงแนวไหนคะ
คือแนวอาจจะไม่ต้องแต่พี่บอกว่าเพลงพี่เพราะมากจริงๆอ่ะ
คือว่า โอเค
ก็เป็นเพลงที่เน้นความรู้สึกซะส่วนมาก ใช้อารมณ์ร้องซะส่วนมาก แล้วก็เป็นเพลงอารมณ์เศร้าๆ deep ๆมีน้ำตาคละเคล้านิดหน่อย
ใช่ ระหว่างร้องนี่ต้องมีอารมณ์ตลอด
ใช่ครับมีอารมณ์ตลอด เอ๊ะ อารมณ์อะไรล่ะ
อารมณ์เศร้า
กี่ทีที่ฉัน ทำ เพื่อขอความมั่นใจสักครั้ง เธอก็เอาแต่ยิ้ม และบอกว่าดีใจ ที่ได้ฉันดูแล
เคระวังเรื่องปิดตัวสะกดด้วยนะลูก เออเพราะเคจะปล่อยลอยค้าง ไว้เยอะเหมือนกันนะครับ
อ่ะ เดี๋ยวเมื่อกี้พูดถึงซิงเกิลแรกไปแล้ว เป็นเพลงช้า อารมณ์เศร้า อยากฟังสักนิดนึงว่า sample หน่อยว่ามันเพราะอย่างที่พูดไว้หรือเปล่า
เขาบอกอีกคำนึงว่าเพราะมากจริง
งั้นเราคงไม่ต้องฟังเขาร้อง
ๆไม่ใช่ล้อเล่น สักหนึ่งท่อน
เพราะมาก
ยัง ร่างด้วยดินสอแรงเงา แค่พอเป็นเขา ลางๆเก็บไว้
วันไหนคิดจะเปลี่ยนก็ลบเขียนได้ไหมไม่มีรอยให้เห็น คงเป็นแค่รักแรงเงา คงไม่ใช่เราที่เธอจะมานั้น
พอแล้ว ประมาณนี้ครับ
เศร้ามากจริงอ่ะ
พอเถอะก็เนื้อเพลงของเคนะครับ ความหมายโดยรวมส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นความหมายของหนุ่มสาวที่ เรียกได้ว่าพล็อตเรื่องในนี้เอาไปใช้กับ นักล่าฝันบางคู่ได้เลยทีเดียว มันเป็นอะไรที่แบบว่าเฮ้ยแบบ
หรอ
เฮ้ยบ้าว่ะ
เออ
<laughs> เนื้อเพลงนะครับก็ เป็นความหมายที่ไม่ชัดเจน ชายหนุ่มที่ไม่ชัดเจน คือทั้งหญิงและชายแต่พี่ตีความหมายโดยรวมแล้วกันว่าผู้หญิงเนี่ยไม่ชัดเจน และก็เนื้อเพลงโดยส่วนใหญ่จะเป็นความรักที่ไม่ชัดเจนด้วยการไม่ว่าจะ อะไรสักกี่ครั้งอีกฝ่ายหนึ่งจะถามว่าคุณรักฉันหรือเปล่าตอนนี้เราเป็นอะไรกันความรักของเราไปถึงไหนเราก็เปรียบเปรยขึ้นมาเหมือนนิยามความรัก ที่เราร่างขึ้นด้วยดินสอเวลาเราแรงเงารูปภาพเนี่ยเราก็จะแรงเงาไว้แค่เบาๆเราจะไม่เน้นว่าเราต้องการหรือไม่ต้องการแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราต้องการเราถึงจะเน้นแต่ในเนื้อเพลงนี้ของเค เป็นแค่รักแรงเงาทั้งหมดเพราะฉะนั้นนั่นก็หมายความว่า ไม่ใช่สิ่งที่เธอจะต้องการหรือสิ่งที่เธอจะเน้นเลยก็เป็นความหมายเศร้าๆเคล้าน้ำตานิดนึงสิ
เริ่มด้วยดินสอแรงเงา
เอาปล่อยไปก่อน
แค่พอเป็นเขา ลางๆเก็บไว้
นี่เก็บก็ผิดละ
วันไหนคิดจะเปลี่ยนก็ลบเขียนได้ไหมไม่มีรอยให้เห็น
ซึ่งอาจจะตรงกับนักล่าฝันบางคน ไม่ต้องไอไม่ต้องร้องไห้นะจ๊ะเพราะว่า ไออาจจะอินมากถ้าได้ฟังพี่ร้องเพลงนี้
ไม่รู้เลยอะว่าพูดถึงใครอะ
<laughs> ถือไมค์เดี๋ยวพี่จะทำอะไรให้ดู <laughs> อ่ะเบื่อแล้วถามพี่มามากแล้วส่วนเพลงของไอซ์นะครับเป็นยังไง
เพลงของไอซ์ใช่ไหมคะก็เป็นเพลงแนว pop dance ค่ะเป็นเพลงเซ็กซี่เซ็กซี่มีกลิ่นอายของดนตรีแบบอินเตอร์เดียนิดนึง
Hey, hey, feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body. Hey,
ร้องเบากว่า เดิมอีกพี่
feel your heartbeat. Hey, hey, shake your body.
แบบว่ามันจะดูแบบ เหมือนหนังดูเหมือนดูหนังแขกแล้วก็แบบเขาก็
ที่วิ่งข้ามภูเขาสามลูกแล้วก็เต้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่เพราะว่าเพลงเนี่ยสนุกสนานมากชวนให้คนเต้นวิ่งกันเต้นกันทั่วหอได้เลยวันที่ 27นี้
จ้า แล้ว มีท่าเต้น simple นิดหน่อยไหม
ถ้าเต้นยังไม่เปิดเผย
พี่ขอท่าสะบัดบ๊อบของหนูหนึ่งที
หนึ่ง
3 4
อ่า
Try to beat it, beat it, beat it. Try to check it, check it, check it. ไม่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down.
แล้วเต็มแรงได้มากกว่านี้ใช่ไหมลูก
ได้มากกว่านี้ค่ะ
เยี่ยม ก็คือประมาณนี้โอเคยัง
โอเคค่ะ
โอเคเลยใช่ไหม
Try it, beat it, beat it, beat it. Try it, check it, check it, check it. ไม่เธอมีฉันมีพวกเรา Don't let me down. Try to move it, move it, move it.
เอออยากดังตรงนี้
Move it, move it. Try to move it, move it, move it. Try to love it, love it, love it. Try มันลองไปกับเพลง Baby, let's go with the flow.
และเราจะได้มีโอกาสฟังซิงเกิลของไอซ์ในคอนเสิร์ตนี้หรือเปล่า
ไม่บอก อยากดูต้องไปดูนะคะ
จะทำคอนเสิร์ตที่ดี
ถูกต้อง
มากๆให้คุณผู้ชมดู
เพราะเราสองคนมีเพลงที่ดี
อ่า
ไอเนี่ยเป็น
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่าใช้คำว่าเราดีกว่า <laughs> โอ้ล้อเล่น นี่หนูแก้มป่องขนาดนี้ใครจะไม่อยากดูล่ะ โชว์สามสี่
อะไร
ชุบุหน่อยนึง
ชูโบ
ทำแก้มปลาทอง โอ้โห
อุ้ยตายแล้ว
ให้น้องไอซ์ฝากคอนเสิร์ตนิดนึงเพราะว่า เราจะมีขึ้นในวันที่ 27 ตุลาคมนี้แล้ว
ค่ะ ก็อยากฝากนะคะ ให้มาดูไอซ์กันเยอะๆใน
ได้ข่าวว่ามี 12 คนค่ะ
<laughs> คือว่าไอซ์มั่นใจว่าเพื่อนๆทุกคนเนี่ยต้องมีแฟนคลับ
จ้า
มากมายอยู่แล้ว แล้วก็โดยเฉพาะแฟนคลับของไอซ์นะคะ ก็มาดูกันเยอะ
เขาเป็นรายการ True Moments เพียง
ๆอ้าวดีๆนะดีๆนะ วันที่ 27 ตุลาคมนี้นะคะ มาดูพวกเรา 12 คนที่
Impact Arena เมืองทองธาน
Impact Arena เมืองทองธานีกันเลียค่ะ เพราะว่าคอนเสิร์ตนี้ True AF 9 เกินคาดเนี่ย รับรองว่าอาจจะได้เห็นใครแบบใส่กระโปรงขึ้นเวทีหรือเปล่า
เออ
เออ ไม่บอกนะว่าใครอ่ะ
ยังไงก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับสำหรับคอนเสิร์ตที่ชื่อว่า
True AF 9 เกินคาดคอนเสิร์ตค่ะ
วันที่ 27 ตุลาคมนี้จองบัตรได้ที่
We Booking ค่ะ
ราคา
500 700 1,100 1,500 2,000 ค่ะ
ครับ แล้วก็พวกเราทั้ง 12 คนก็ขอฝากคอนเสิร์ตก้าวเกินคาดนี้ไว้กับทุกๆคนให้มาเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ วันนี้พวกเราก็ลาไปก่อนกับ True Moments Bye.
ฉันจำเป็นหรือเปล่า ชีวิตเธอ